การที่เราลำลึกนึกถึงพระคุณรวมแล้วคือ นึกถึงความดี ทำใจให้ดีแล้วนึกถึงความดี นึกถึงความดีทำจิตใจให้ดีได้มากนึกถึงความดีได้มาก ก็ฟังแต่ว่ามากเป็นไร ถ้าทำใจดีน้อยนึกถึงความดีได้น้อย ก็ฟังแต่ว่าน้อยเป็นไร น้อยกับมากมันต่างกันในความรู้สึกทางด้านจิตใจนี่นะ แล้วไม่รู้เรื่องนี้โอ้ซะเลยทีนี้ ใจหาความดีที่จะนึก มันนึกไม่ได้ ใจมันไม่มีความดี ก็ฟังแล้วใจไม่มีความดีมันจะว่างทั้งหมดไหมไม่ว่าง สำหรับสามัญชนปุถุชนนี่ ความดีน้อยอะไรมากกับสิ่งที่ไม่ดีมันมาก ภาษาธรรมเรียกว่าบาป แล้วความดีนึกไม่ได้ มันไปเต็มด้วยอะไร ทับถม ก็เพราะบาป ก็คือความทุกข์ใจนั่นเอง ฉะนั้นพวกเรายุคนี้สมัยนี้ ได้ยินอยู่บ่อย ชีวิตไม่มีประโยชน์ชีวิตไม่มีความหมาย ชีวิตไม่มีคุณค่านั่นก็หมายถึงว่า ความดี ในใจของเขา มันไม่มี มันมีแต่เรื่องไม่ใช่เรื่อง จึงเห็นชีวิตความเป็นอยู่ของตัวเองนั่นนะ ไม่มีคุณค่าไม่มีความหมายตายดีกว่า นั่นเห็นไหม รุนแรงเลวร้ายขนาดไหนที่จิตใจ ไม่ได้ศึกษาไม่ได้ฝึกไม่ได้ปฏิบัติ ไม่ได้เรียนรู้ว่าความดีคืออะไรบุญคุณคืออะไร บุญคุณอันนั้น ที่ให้เริ่มเห็นความดี ของจิตใจ หรือว่านึกถึงความดี ทุกสิ่งอย่างมันรวมอยู่ในนั้นหมด ถ้าจะเน้นหนักให้เห็นได้ชัด คำว่าความดีคุณความดีความดีที่เป็นบุญเป็นคุณนี่นะ หรือว่าคุณความดี อย่างน้อยๆให้พวกเรามาเรียนรู้จากตัวของเราในก่อน คุณความดี คุณ ของดีหรือว่าคุณความดีที่มีอยู่ในเรานั่นนะ ใจของเราเดี๋ยวนี้จะมีความสุข มีความสบาย อาศัยความดีที่มันมีในเรา ที่เป็นสมบัติ สมบัติของเราคือรูปสมบัติวจีสมบัติมโนสมบัติ รูปสมบัติ จะเป็นหญิงก็ตามเป็นชายก็ตามมีขาทั้งสองสมบูรณ์มีแขนมีมือทั้งสองสมบูรณ์ มีหูมีตา ไออวัยวะทุกสัดส่วนสมบูรณ์ ก็ฟังแต่ว่าสมบูรณ์ คือไม่เสียขาเสียแขนเสียหูเสียตา จะเสียมากเสียน้อยก็ล้วนแล้วแต่มันเป็นไม่สมบูรณ์เป็นของที่ไม่สมบูรณ์ ถามว่าให้พวกเรารู้ตัวสมบัติ ของพวกเราเนี่ย ถามว่า ตาของเรา ที่เราใช้ตามานี่นะตั้งแต่วันเกิดมาจนถึงปัจจุบันเราใช้ตาลองบรรยายคุณความดีจากการใช้ตาดูเจ้า บรรยายจบไหม แขนมือของเราทั้งสองเนี่ยลองบรรยายความดีที่พวกเราใช้มือใช้แขนของพวกเราตั้งแต่วันเกิดมาจนถึงปัจจุบัน บรรยายจบไหม อวัยวะทุกสัดส่วนที่มีในรูปร่างของเราเนี่ยนึกไม่ว่า คุณความดีนี่นะพระพุทธเจ้าสอนให้พวกเราเห็นคุณค่าและเข้าใจ เพราะ เป็นสมบัติอันล้ำค่าเป็นความดีที่ บรรยายบุญคุณไม่จบ อันนี้ได้มาจากไหนมีมาจากไหนอันนี้ต่อเนื่องไปถึงพ่อถึงแม่ พ่อแม่ก็ถึงปู่ย่าตายายต่อเนื่องไปถึง ใครสอนเรื่องนี้ ให้รู้เรื่องเหล่านี้ความเรียนใครสอน พระพุทธเจ้า คำสอนของพระพุทธเจ้าเทศนาสอนนั่นแหละนั่นว่าคำสั่งสอนพระธรรม ผู้ได้ยินได้ฟังแล้ว นำสอนนำบอกนำเล่านำสอนถืบสืบต่อกันมานั่นแหละเดี๋ยวพระสงฆ์ ถ้าเผื่อไม่มีใครบอกใครสอนทีนะ พระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าก็ไม่ปรากฏ พระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้ามันมีอยู่ในโลกอันนี้ถ้าเผื่อ พระพุทธเจ้ามาเลยมาตรัสรู้ เอาหลักความจริงที่มีอยู่ในโลกเนี่ยมาสอนมนุษย์ก็ไม่มีใครรู้ ทำไมจึงเป็นอย่างนั้น เพราะดวงจิตดวงใจของบุคคลสัตว์ มวลหมู่มนุษย์สัตว์ทั้งหลายนี่นะ มันมีกิเลส มีโลภอยู่ในใจ มีโกรธอยู่ในใจ มีโมหะความหลงอยู่ในใจมีอวิชชาความไม่รู้อยู่ในใจถึงจิตใจจะเป็นธาตุรู้ ก็รู้ในสิ่งที่ จิตใจมีกิเลสตัณหาพารู้ ไม่แน่นอนเรื่องกิเลสตัณหาพารู้นั่นนะไม่แน่นอน ฉะนั้นจิตใจธาตุรู้อันนี้ ไม่ว่าแต่อยู่ใน ความเป็นมนุษย์รูปร่างของมนุษย์เลย สัตว์ เดรัจฉานทุกประเภทเขาก็มีจิตมีใจมีธาตุรู้เหมือนกัน แต่ธาตุรู้จิตใจของสัตว์บางประเภทอันนั้นน่ะ แต่ที่พวกเรารู้ๆอยู่นั่นแหละ มันก็รู้ตามภาษาเขา จะให้รู้ที่ไปที่มาเรื่องบุญเรื่องบาปเรื่องดีเรื่องชั่วนั่นน่ะมันเป็นอาถานะ มันเป็นไปไม่ได้ ฉะนั้นจิตใจธาตุรู้นี่นะ เหมาะสมอยู่ใน ชีวิตความเป็นอยู่ของมนุษย์บุรุษหญิงชายทุกชาติชั้นวรรณะ ทุกเพศทุกวัยเท่านั้น ฉะนั้นคำสอนของท่านผู้รู้คำสอนของพระพุทธเจ้านั่นนะ จึงมีความจำเป็นประโยชน์ เพิ่มทางประโยชน์ได้มากได้เด่นจากความ รู้ธาตุรู้ของจิตใจของพระพุทธเจ้าเอาหลักคำสอนของพระพุทธเจ้า มาเพิ่ม เสริม ธาตุรู้ คือจิตใจ คำสอนของพระพุทธเจ้าที่เป็นเหนือความรู้อย่างเลอเลิศประเสริฐกว่าความรู้ในสามโลกกันนี่นะ จะไปเสริมธาตุรู้จิตใจของสัตว์เดรัจฉานของมนุษย์ที่ มันไม่มีความ สมบูรณ์ในชีวิตความเป็นอยู่ที่จิตใจของเขา มีทิฏฐิมีมิจฉาทิฏฐิมีอวิชชาปกปิดตัวอย่างที่ คนสติไม่ดีจิตใจเขาก็เป็นจิตใจรู้อยู่เหมือนกันแต่ ขาดธรรมคือสติ ขาดธรรมคือปัญญา เป็นสัมมาทิฏฐิ หรือความรู้นอกนั้นลัทธิอื่นศาสนาอื่นท่านก็สอนไปตามความรู้ของท่านแต่ความรู้ประเภทนั้นน่ะ มันไม่สมบูรณ์แบบเพราะมันเป็นความรู้ของ ผู้ยังมีกิเลสตัณหาเป็นความรู้ของผู้มีภพมีชาติอยู่ มีภพมีภูมิอยู่ ความรู้ประเภทนั้นจึงเรียกว่าความรู้ยังไม่สมบูรณ์แบบ ออกจากดวงจิตดวงใจ ที่ยังไม่บริสุทธิ์ ถ้าจิตใจบริสุทธิ์เหมือนอย่างพระพุทธเจ้าพระอริยเจ้าสาวกสาวิกา ก็ฟังแต่บริสุทธิ์ ท่านนำมาเทศมาสอนตั้งแต่ส่วนหยาบลงมาจนถึงส่วนละเอียดสุด ความผิด ความถูก ไม่มีประเภทไหนที่พระพุทธเจ้าจะสอนให้เกิดความสงสัยฉะนั้นถ้ารู้ความรู้ของพระพุทธเจ้าพระปัญญาญาณ พระปรีชาญาณ และก็ความเป็นทิพย์อีก ฉะนั้นดวงจิตดวงใจ ที่ เป็นสามัญชนเป็นปุถุชน พระพุทธเจ้า ก่อนที่จะตรัสรู้ ก็เป็นสามัญชนเป็นปุถุชนมีความรู้สึกนึกคิดยังไงมีอะไรอยู่ภายในดวงจิตดวงใจดวงพระทัยของพระองค์ท่านมีความรู้สึกยังไง กับในเมื่อพระพุทธเจ้า ตรัสรู้ นั่งสมาธิ มีพยานอย่างรู้แบบธรรมชาติ ที่เกิดจากการนั่งสมาธิ ความรู้จิตใจพระทัยของพระองค์ท่าน เป็นพระทัยที่มีความบริสุทธิ์แล้วทีนี้ มาไข้ควรแยกแยะต่างกันมากน้อยขนาดไหนกับจิตใจในครั้งเป็นสามัญชนเป็นปุถุชนเป็นปัญญาชน รู้ละเอียดแน่นอนแยก ประเภท ต่างกัน ไม่มีอะไรที่จะมาเป็นเครื่องเทียบเคียง ฉะนั้นพระพุทธเจ้าจึง คำสอนของพระพุทธเจ้า จึงไม่มีอะไรที่เกิดความลังเลสงสัย เพราะพระพุทธเจ้า ตรัสรู้พระทัยของพระองค์ท่านเข้าสู่ความบริสุทธิ์ อาศัยพระปัญญาญาณพิจารณา ในเรื่องจิตใจที่ยังเป็นสามัญชนเป็นปุถุชน ขึ้นชื่อว่าสามัญชนปุถุชนขึ้นชื่อว่ากิเลสโลภโกรธหลงตัณหา พระพุทธเจ้าจะไปสงสัยอะไรจริงมีอยู่ในจิตใจของใครของผู้หญิงหรือของผู้ชาย ยกใดสมัยใดอดีตที่ผ่านมาจะกี่ ปีกี่ปีกี่ปีกี่ปีจนถึงปัจจุบันและต่อไปในอนาคตข้างหน้า กิเลสก็คือกิเลส โลภก็คือโลภโกรธก็คือโกรธหลงก็คือหลงอยู่นั่นนะ ทำให้หลงทำให้ กับฟังเติมหลงเป็นไรนะไม่รู้มันจะดีที่ไหนอะตัณหาความทะเยอทะยานอยากมาประสานกับความโลภ มาประสานกับความโกรธมาประสานกับความหลง จะหาคุณหาประโยชน์จาก กิเลสกับตัณหานี่ได้ที่ไหนทีนี้ ฉะนั้นพระพุทธเจ้าจึงสอนว่ามันเป็นภัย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  กิเลสเป็นเหตุให้เกิดทุกข์ ตัณหาความทะเยอทะยานอยากอยากในทางที่ผิดที่มันมีอยู่ในดวงจิตดวงใจของพวกเรานั่งอยู่ที่นี่หรือไม่ได้นั่งอยู่ที่นี่บุคคลทั่วโลกสัตว์ทั้งหลายเกิดขึ้นในโลก มันมีอันนี้ และแต่เมื่ออันนี้มีอันนี้ทีนี้ โลภโกรธหลงตัณหาทางที่ผิดเนี่ย ถ้าไม่ได้มาฟังคำสอนของพระพุทธเจ้า ไม่มีการระมัดระวัง ไม่รู้จักเหตุผลต้นปลายทุกโทษพิษภัยของอันนี้ ก็มีความยินดีพอใจ เกิดจากกิเลสเกิดจากตัณหานั้น เหมือนเป็นอยู่มีอยู่ ในโลกนี้ไม่ว่าเขาไม่ว่าเราถ้าเป็นเรื่องของโลก ฉะนั้นปัญหาเกิดขึ้นจะมากจะน้อยมันไม่ได้เกิดขึ้นจากอันอื่น มันเกิดขึ้นจาก ทิฏฐิความคิดความเห็นที่มีกิเลสมีตัณหาเป็นสื่อนำเครื่องนำทั้งนั้น ฉะนั้นผู้มีโอกาสมีการมีการมีเวลาได้มาศึกษาแนวทางของคำสอนของพระพุทธเจ้าจะรู้ว่าศีลธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าเนี่ย มีความจำเป็นอย่างยิ่งสำหรับจิตใจของมวลหมู่มนุษย์สัตว์ทั้งหลายทั่วโลก ควรอย่างยิ่งที่จะมาเรียนรู้เรื่องนี้ เมื่อเรียนรู้เรื่องนี้แล้ว ขึ้นชื่อว่าโลภโกรธหลงตัณหาอยากทางที่ผิดเนี่ย จะเอาอะไรมาเป็นระบบควบคุมทีนี้ เอาอะไรเป็นระบบควบคุม เครื่องใช้ของพวกเราทุกประเภทนั่นนะ มันมีระบบควบคุมมันไม่ใช่หรือ ถ้าระบบควบคุมมันบกพร่อง ใช้ไม่ได้อะไรจะเกิดขึ้นอย่างที่ไฟฟ้านี่เอา ก็คือภัยคือเพลิงคือความชิบหายมันเกิดขึ้นฉะนั้นโลภโกรธหลงตัณหาอยากในทางที่ผิดมีในจิตใจของมนุษย์คนเราเนี่ยนะ ถ้าเผื่อไม่มีหลักศีลธรรมเป็นหลักใจ เอาอันนี้มาเป็นระบบควบคุมต่างฝ่ายต่างมีต่างฝ่ายต่างเรียนรู้แล้วเอาเรื่องคุณศีลคุณธรรมมาเป็นระบบควบคุมเท่านั้นแหละ ถึงจะเป็นไปเพื่อประโยชน์สุขทั้งปัจจุบันและเบื้องหน้า ฉะนั้นพระพุทธเจ้าจึง เทศนาสอนสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติ ภาษาเราก็คือ พระพุทธเจ้าเป็นศาสดาเอกสอนโลก เทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย ฟังได้ว่าเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย ไม่ได้เฉพาะเจาะจงเฉพาะชาวพุทธนะ สอนเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายภควาติ คือพระพุทธเจ้าตรัสรู้รู้แล้วภควาพระองค์จำแนกแจก แจกชีวิตความเป็นอยู่ของสัตว์แต่ละภพแต่ละภูมินั่นน่ะ เป็นมนุษย์จะดี อยู่ในฐานะของความเป็นสมบัติเพราะ มีเหตุมีปัจจัยอย่างนั้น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 มาพาเป็น มนุษย์เหมือนกันแต่เกิดขึ้นมาแล้วทุกข์ยากลำบากกากรรมหูหนวกตาบอดแขนกุดขาด้วน มนุษย์อยู่แต่ ประเภทนั้นน่ะก็เพราะมี สิ่งที่จำแนกแจกประเภทนั้นให้เขาเป็นอย่างนั้น สิ่งที่จะจำแนกแจกแจกอย่างที่ว่าที่ว่ารวมแล้วบุญบาปแล้วสัตว์เดรัจฉานทุกประเภท ในน้ำบนบก ที่เขาไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานนั่นก็เพราะ มีสิ่งที่จำแนกแจกเข้าไปอันนั้นคือผลบาปผลกรรมความชั่ว นอกจาก ภพภูมิที่มองเห็นรูปร่างแล้วก็ภพภูมิที่มองไม่เห็นรูปร่าง อันนั้นหมายถึงว่าภพภูมิของใจของจิต พวกเราจะสงสัยอะไรฉะนั้นจึงมีการมาฟังมาตั้งใจตั้งสติฟัง ภาวนาฟัง จะได้หายสงสัยดูใจของเราเดี๋ยวนี้นะ ใจของเรามีทุกท่านทุกองค์ทุกท่านทุกคนไม่ใช่หรือนั่งอยู่นี่นะ แล้วเห็นใจตัวเองไหมเอา รูปร่างใจเป็นยังไง เห็นใจตัวเองไหม ฉะนั้นพระพุทธเจ้าสอนอบายภูมิเปรตผีสัตว์นรกเวจี เราจะเอาแบบ วิเคราะห์แบบไม่มีเหตุไม่มีผลเอ๊ะถ้าเผื่อมีอย่างนั้นทำไมคนไม่เห็น สัตว์นรกที่ไหนอ่ะเปรตผีอยู่ที่ไหนอ่ะ ใจตัวเองแท้ๆทำไมมองไม่เห็นเอาใจตัวเองแท้ๆบางครั้งบางคราวเออมีความสุขกายสบายใจมีบางครั้งบางคราวมันมีแต่ ปัญหามีแต่เรื่องทุกข์นั่นเห็นไหม มันก็สับปนคนเลก็อยู่นั่นนะ จะไปสงสัยอะไรทีเดียว ความดีที่มีความสุขความสบายมีความสงบอบอุ่นในชีวิตหมายว่าใจเป็นเครื่องแสดงออกเป็นเครื่องบอกลักษณะของความดีที่ธาตุรู้ของคือจิตใจมันรู้มันมี ถ้ามันไม่มีความดีระลึกได้อย่างที่ว่ามันมีแต่ความชั่วมีแต่ผลแห่งบาปแห่งกรรม จะไปสงสัยอะไรทีนี้ แม้อยู่ในรูปร่างมันก็ ตกนรกทั้งเป็นมันก็เป็นสัตว์เปรตผีทั้งเป็นอยู่แล้ว ใจดวงนี้มันดับไม่เป็นมันตายมันเปลี่ยนออกจากร่างไปสงสัยอะไรทีนี้ นี่ตรงนี้แหละผมว่า เรามาลำลึกนึกถึง กราบพระไหว้พระทำวัด นึกถึงบูชาพระคุณพระคุณคือความดี ความดีที่พระพุทธเจ้า ความดีที่ พระธรรมความดีที่พระสงฆ์ ก็หมายถึงว่า ความดีของ พระรัตนตรัยไม่มีอะไรเป็นเครื่องเป็นสิ่งที่จะมีความบกพร่องแม้แต่นิดหนึ่งฉะนั้นการนำลึกนึกถึงความดีทำใจให้ดี นึกถึงความดีได้มาก ยิ่งเห็นบุญเห็นคุณของความดีมากก็เริ่มต้นตั้งแต่ ความดีที่มีอยู่ในเราพวกเราอาศัยความดีอย่างที่ว่านั่นแหละ ให้บรรยายความดีในการใช้แขนใช้ขาใช้หูใช้ตาพวกเราก็บรรยายไม่จบ ฉะนั้นอาจจะ ผิดไปที่ไหนพระพุทธเจ้าสอนว่าการบรรยายพระคุณเนี่ย จะเป็นพระคุณของพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์บุญคุณของพ่อของแม่ปู่ย่าตายายเนี่ยกระดาษเท่าแผ่นฟ้า น้ำหมึกที่จะมาเขียนบรรยายคุณมากเหมือนแม่น้ำมหาสมุทร เอามา เขียนกระดาษ ที่ใหญ่เท่าแผ่นฟ้านี่ ไม่มีที่เขียนเขียนเต็มไปหมด ยังไม่หมดเรื่องบุญเรื่องคุณ นั่นเห็นไหม จะต้องใส่อะไรที ขณะที่พวกเรามีความรำลึกนึกถึงความดีลองให้บรรยายบนคนของหูของตาของแขนของมือพวกเราก็นึกบรรยายไม่จบอยู่แล้ว ฉะนั้นการ ทำวัดไหว้พระจึงมีความจำเป็นการฟังการได้ยินเข้าใจเรื่องนี้จึงมีความจำเป็น เนี่ยพูดถึงว่าการฟังการฝึก การฟังการเรียนรู้ เทศนา เทศนาแปลว่าบอกสอน บอกสอนมีความหมาย มีเหตุมีผลสำหรับ เรามารู้ตัวว่า เราเป็นสามัญชนเป็นปุถุชนเป็นผู้มี กิเลสโลภโกรธหลงอยู่ เทศนาบอกเตือนสอน บอกเตือน ให้รู้จักพิษภัยของกิเลสโลภโกรธหลงอันนี้ พระพุทธเจ้าเทศนากับพระพุทธเจ้าบอกเตือน แนะนำบอกสอน ครูอาจารย์ที่นำคำสอนของพระพุทธเจ้าก็มาเทศนาก็หมายความว่ามาบอกมาเตือนแม้มาแนะนำตักเตือนบอกสอน บอกสอนใครนำใครใครจะนำไปบอกไปสอนใครทีนี้ เรา เมื่อเรารู้แล้วว่าฟังแล้วเออใจของเรายังมีความโลภความโกรธความหลงยังมีสิ่งที่ไม่ดีอยู่ เราก็ต้องบอกเราเราก็ต้องเตือนเรา เราเตือนเราเราบอกเราเราแนะนำเราเราแก้ไขของเรา อันนี้จึงจะ เข้าใจการฟัง ฟังแล้วจึงจะเข้าใจและ ในสิ่งที่เป็นประโยชน์พวกเรานำมาฝึกมาฟังมาปฏิบัติไม่เคยฝึกสอนตัวเอง ก็ได้นำมาฝึกสอนตัวเองต่อไปในสิ่งที่ดีมีประโยชน์ การควบคุมแนะนำบอกสอนตัวเองถ้าเปรียบเทียบทางนอกก็เหมือนอย่างที่คนนั่งหลังพวงมาลัย จะปล่อยตามอิสระเสรีภาพเหมือนค่านิยมโลกโลกมาพูดกันนั้นน่ะมันเป็นไปไม่ได้ ฉะนั้นหลักคำสอนแนวทางชี้แนะในสิ่งที่เป็นประโยชน์ทั้งปัจจุบันและเบื้องหน้าจึงมีความจำเป็น สำหรับชีวิตความเป็นอยู่ของมวลหมู่มนุษย์พวกเราทุกท่านทุก องค์ทุกท่านทุกคนเข้าใจคำว่าเทศนา บอกสอน และก็มารู้ตัวว่าสมควรที่จะให้ท่านผู้รู้บอกเตือนบอกสอนไหมมารู้ตัวว่าใจของเรานั่นน่ะยังมีกิเลสมีโมหะความหลงอยู่ มีอวิชชาความไม่รู้อยู่ ควรไหมที่นี่ตัวของเราจะเป็นผู้หลงอยู่นี้ตลอดไป เป็นผู้โกรธผู้โลภผู้หลงอยู่อย่างนี้ตลอดไป สัญชาตญาณจิตใจของพวกเราถ้าตั้งใจให้ดีตั้งสติให้ดี ทุกคนจะตอบเป็นเสียงเดียวกันว่าขึ้นชื่อว่าโกรธโลภหลงตัณหาอยากในทางที่ผิดนี่ไม่มีใครต้องการ มีความสำนึกรู้ตัวได้อย่างนี้นี่เกิดจากการตั้งใจ ตั้งสติ จึงให้มีการฟังและฝึกฝึกตั้งใจตั้งสติฝึกนั่งสมาธิ เพื่อจะได้ตั้งใจขึ้นมาเรียนรู้รับรู้ตั้งสติขึ้นมาเรียนรู้รับรู้ระลึกนึกอะไรดีชั่วผิดถูก มันมีอยู่ในจิตใจและเป็นเหตุเป็นผลต่างกันทีนี้ สิ่งที่มันชั่วสิ่งที่มันผิด เราก็จะได้สนใจ ว่า มันผิดมีอะไรเป็นเครื่องวัดเราจะเรียนรู้จาก ตำราจากใครที่ไหน ในสามโลกกันนี่ไม่มีใครที่จะเป็นศาสดาสอน ได้แม่นยำถูกต้องเหมือนที่ว่ามามีแต่พระพุทธเจ้าเท่านั้นแหละ ฉะนั้นสิ่งใดที่พวกเรายังไม่เข้าใจสิ่งใดที่เข้าใจแล้วยังไม่แจ่มแจ้ง ตั้งใจสนใจศึกษาฝึกปฏิบัติเรียนรู้ในสิ่งนั้นฉะนั้นการ มีเวลามาฟังมาฝึก อย่างที่การเวลาที่พวกเรามารวมกันฟังฝึกที่ก็เป็น กรณียกิจเป็นกิจจำเป็นสำหรับพวกเราชาวพุทธ โอกาสการเวลานอกนั้นก็กลางวันกลางคืนการใดเวลาใดที่ว่างๆศึกษาจากตำรับตำราก็เป็นโอกาสเป็นเวลาที่พวกเราจะใช้โอกาสเวลานั้นเอาตำราไปดูศึกษา ศึกษาแล้วก็ฝึกทางด้านจิตใจให้มันเป็นไปตามตำราที่พระพุทธเจ้าบอกสอน ปริยัติปฏิบัติ เพื่อให้เกิดเป็นผลในความถูกต้องปฏิเวท อันนี้ต่างหากนะพวกเรา <coughs> ที่มีหน้าที่มา ฝึกมาฟังมาปฏิบัติ ถ้าเราไม่ได้ มีโอกาสมีเวลาอย่างนี้แหละทีเนี่ย ชีวิตจะอยู่เป็น กี่สิบปีก็ตามร้อยปีก็ตามไม่มีประโยชน์อะไร เพราะกิเลสตัณหานั้นน่ะ มันมีความรู้ของมันต่างหาก มันไม่เหมือนคำสอนของพระพุทธเจ้าความรู้ของกิเลสตัณหากับความรู้ของพระพุทธเจ้าเป็นคนละเรื่องกัน ความรู้ของพระพุทธเจ้าสอนให้มวลหมู่มนุษย์สัตว์ทั้งหลายเข้าสู่สุขสมบัติ มนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัติเป็นต้น ความรู้ของกิเลสตัณหานั้นมันเป็นความรู้วิบัติอันนั้นน่ะดีอยู่ก็ ดีแบบวิบัติสบายอยู่ก็สบายแบบวิบัติ ที่เกิดจากความเป็นอยู่ของมนุษย์นั่นแหละที่มันเป็นอยู่มีอยู่ทุกวันเนี่ย ตามกระแสกิเลสตัณหาก็ว่ามันดีมีความสนุกแต่มันผลก็คือสนุกวิบัติดีวิบัติก็ฟังแต่วิบัติเป็นไร อนาคตที่เนี่ย อันนั้นน่ะเป็นผล วิบัติ ก็คือมันทำลายความเป็นสมบัติ นิพพานเข้าใจการฟังการฝึกการฝึกการปฏิบัติของพวกเรา